ครับสวัสดีครับมาพบพ้อกับบ่าวทินอ่ะอีกคือเก่านะครับอ่ะคลิปนี้นี่พาพี่พาน้องมา อ่ะหากินปูกินปลาซะแล้วพี่น้องลงทงลงทานะครับอ่ะพาพี่น้องมาหาสู่ปลาครับมาพี่น้องมาไปเบิ้งไปลุ้นกันครับว่ามันบ่นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้กำลังเดินเครื่องนะครับ อ่ะได้สักพักหนึงแล้วนะครับอ่ะพี่น้องลุย อ่ะ น้องน้อยๆนะพี่น้อง น้องมันเด้นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ หวังว่าจะพอได้ลุ้นกันอยู่หรอกคิดว่า หอยก็เออพอสมควรอยู่พี่น้อง ปลาก็เออส่งบอนแน่อยู่นะครับคุณ มาทำกันสามคนพี่น้อง คลิปนี้ก็โอ้ หาอยู่หากินพี่น้อง บรรยากาศย่ำตอนบ่ายๆนะครับ โอ้ยกบกบกบโอ้ยกบ กบ <laughs> โอ้กบพี่น้องกบโดดน้ำโอ้ยใส่น้องหูมัน นี่นะนี่ <laughs> โอ้ยกบโดดเห็นบ่เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ กบโดดพี่น้องกบ มาดูน้ำบ่าวทินนะครับ จะมี ช็อตเด็ดบ่นะครับในน้องนี่นะครับก็ช็อตเด็ดก็คือโดดไปแล้วล่ะกบ <laughs> โอ้นะพี่น้องกบ ผมมาคาดถือ กล้องโดดคุบแท้ๆ กำลังเดินเครื่องสักพักหนึงนะครับ เมาพี่น้องเออนี่มาขอซื้อเพิ่นนะครับ ห้าร้อยนะครับว่ามันจะคุ้มบ่นะครับนี่ น้องนี่นะครับ น้องน้อยๆนะครับ ก็คิดว่ากับมีป่าอยู่ที่พี่น้องได้ซ้ำใดนั่นแหละนะครับสิได้เลยสิลุบนะครับถ้าค่อยรุ่นกันนะครับเอ้าถ้ารุ่นกันช่วงบกคุณละพี่น้อง อ้าวโทษ ไม่ น้องไม้ทำอะไร
เล่นดิน
อ่า ฮะ สูบไปสักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง มารุ่นกันมาเลย สิมีวะเนาะ ถ้าเห็นแล้วก็คือหอยคุณละพี่น้อง อ่าทีมงานสายงมเฮา
ตั้ง
เตรียมพร้อมแล้วนะครับ สายงมเฮา
นี่
เออ ผู้บ่าวสายงมเฮา
พ่อเยี่ยม
เยี่ยมบ่โอ้บ่าวมัดไว้ในบ่าวมัดนี่เป็นเป็นน้ำมันบ่นี่
ปลา
คือปลา
จะได้กินปลาบ่เดี๋ยว
อ่า
จะได้กินสดสด
อ้าวพี่น้อง เก็บบรรยากาศช่วงใกล้บกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีกบกเดี๋ยวช่วงเก็บเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องเบิ้งให้ เอฟ ซี เบิ้งกันนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องบาท บกแล้วนะครับ เอาเครื่อง ทุนแรงลงไปซอย อ่าอีกตัวหนึ่ง อ่า น้ำมันตื้นแล้วนะครับ กำลังเก็บหอย เก็บหอยนะครับ ไปไปเบิ่งหอยพี่น้อง เฮ้ยหอยพี่น้องเอ้ย มีตัวหน่วยใหญ่ พี่น้องโอ้ยหอยพี่น้องหอย หอยขมหอยจูบหอยเชอรี่อยู่น้ำกันหมดเลยพี่น้องร่วมกันเลย ช็อตเด็ดประมาณเฮา โอ้โห น้องไม้ได้ปลาเข็ง งุ่มงุ่มงุ่มบูช็อตเด็ดเฮา เอา เอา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  เอาแม่เอาแม่ จัดเพิ่นดูนี่ เกือบมาน เอ้ย
เล่นแล้วนั่นสิ
เอาพุ่น
เอามาเพราะ
อ้านี่ค่ะ
ช็อตเด็ดเฮานี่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 เอา เอาไปนัดเอาไปบอนัด
จับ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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฮึบฮึบฮึบเอาไปเอาไปไหนล่ะไหนล่ะค่อยๆย่างค่อยๆย่างเอาไป
จับเอาเลย อ่ะ นี่
สองตัว
นี่ลูกสองเลยบอนัดไป
ลองไปน้องไม้
เอาไปจับจับลงไป ค่อยๆค่อยๆ
ของใหญ่พี่
เฮ้ย ฮันโอ้ เฮ้ยกบเตี้ย เฮ้ยนี่โอ้ กบ เอาแม่น้องไม้คุบไหมลูก
เยี่ยมลำ
เอาเอามามาบูคนละเวลเลยเตรียมคนละเวลเลย มาใส่พี่ ใส่นี่ก็ได้มันสมบ่ มียังล่ะหัน
จะได้
โอ้โหใจมันออกมาอย่าออกมาปลาดุก
จะได้
ปลาดุกสาม
นี่นี่นี่
โอ้ทำไมพ่อ
ว้า ว
อ่าเอาลุยกันเขาลุยลุยลุย
นี่ นี่ยอดเด็ด
ช็อตเด็ดไอ้ช็อตเด็ดน้องไม้ อย่าไปใส่อย่าไปใส่
ไปไปไป
ค่อยๆงุ้ม
โว้ย
นี่บ่ดิย่างอยู่มันบ่นัด ย่างอยู่บ่ อยู่ในตุ่มบ่ ค่อยๆงุ้ม เงยดิครับ เอาแม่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 โอ้มันหลีเทิงพี่น่ะ พูดน่ะโอ้ คอล็อกคอล็อก คอล็อก
เฮ้ย เฮ้ย เว้ย
ว้าวนั่นน่ะเก็บเอาลูกน่ะ
ไหน เฮ้ย
อ๋อนั่นนั่นโอ้ย
เฮ้ย
งูน้อยๆเองดอกเฮ้ยแว่น ภาษาท่อเข็มนี่
พูดเลย อะไรเด็กป่า
เอ้ ยปลาคิง มันงุมงุมงุมลึกๆก่อนนี่เอาลึกๆก่อน เอาลึกๆก่อนงุมมันเก็บเป็นหนาเป็นเศร้าอยู่นี่แหละค่อยๆงุม นี่หันละ มันลีนะตุ่ม
โอ้ยไอปลาเขา
เอาใส่งุมเฮาลุย
นี่
เก็บยามแรง ยัง หันยัง ยัง ยังเอ้ยนี่ เฮ้ยอย่าให้มันปักดิ เอาและบ่ เอาและบ่ <laughs> หันติ <laughs> หันติ โอ้ ทำไปละหนึ่งไร่ เบิ่งสายสายสายน้ำ นี่ ยัง โอ้น้องปูน้องหอยเนาะ ลุบเลยนี่ห้าร้อยเฮานี่ <laughs> คือว่านี่ ได้หอยนี่เป็นกระเป้ เอาแมวน้องไม้คุบไหมลูก
จะไปแล้ว
เอา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวคนที่มีขี้ตมใส่ตานะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ